สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะ คลิปนี้จะมาคลิปการทำนายดวงชะตาประจำเดือนธันวาคม 2564 ของชาวราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 พฤศจิกายน ถึง 12 ธันวาคมนะคะ แจ้งไว้ก่อนนะว่าการทำนายดวงแบบนี้จะเป็นการทำนายแบบกว้างๆ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ ดังนั้นจะให้ตรงกับทุกท่านเลยก็คงยากนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปอาจารย์ก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช anel อาจารย์ด้วยนะ ใครชอบอ่านดวงรายวันไปติดตามจากแฟนเพจของอาจารย์ หุยกันได้เลยนะคะ หากใครสนใจดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทาง Line ID ที่ขึ้นอยู่ทางด้านมุมซ้ายนี้นะคะ หรือค้นหาได้จากเบอร์โทร 0869990483 ได้เลยสำหรับวันนี้เรามาเริ่มดูดวงส่งท้ายปีนี้กันเลยค่ะ มาค่ะดวงในช่วงเดือนธันวาคมนี้ของชาวราศีพิจิกนะคะไพ่ประจำตัวคุณใบแรกนะคุณได้ไพ่เดทนะคะ ชาวราศีพิจิกดูท่าทางสุขภาพร่างกายของคุณช่วงเดือนนี้นะคะ อาจจะไม่ค่อยดีนักนะคะ มีเรื่องแบบเจ็บป่วยออดๆแอดๆนะคะนะหรือว่าเกิดอุปสรรคในชีวิตบางอย่าง อยากจะทำนู่นอยากจะทำนี่แล้วก็ไม่ได้อย่างใจนะคะ ได้ข่าวที่ไม่ค่อยดีนักนะคะนะอาจจะได้กินบางคนนะคะ คนเจ็บคนตายอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะนะ ต่อมาไพ่ในเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ Four of Pentacles นะคะอาจารย์มองชาวราศีพิจิกอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายมากนิดนึง ซึ่งจริงๆคุณก็ระวังอยู่แล้วล่ะถ้าตามหน้าไพ่นะคะ คุณจะไม่ค่อยควักกระเป๋าทำอะไรมากนักนะคะ แต่ว่าทีนี้ก็ต้องเตือนว่าถ้าเป็นเรื่องหนี้สินนะคุณอย่าหวงหนี้นะคะนะพยายามจัดการในเรื่องของภาระจำเป็นนะคะ อะไรที่ไม่ควรงกก็อย่างงกนะคะนะถึงมันจะอึดอัดอยู่สักหน่อยในช่วงระยะ 1-2 เดือนนี้นะช่วงส่งท้ายปีที่อยากใช้เงินเนี่ยแต่ยังไงก็ตามทีนะคะ อดทนนิดนึงสำหรับเดือนธันวาคมนะคะ ปีหน้าเดี๋ยวสถานการณ์ต่างๆ จะเริ่มดีขึ้นนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพสหชาตินะคะ เพื่อนฝูงพี่น้องหรือว่าสังคมคนรอบข้างนะคะ Two of Swords นะดูเหมือนชาวราศีพิจิกอาจจะมีเรื่องบาดหมางนะคะ ในใจลึกๆนะคะ เรื่องหงุดหงิดรำคาญใจนะคะ กับคนที่เป็นคนสนิทของคุณแหละนะคะ จะคุยกับใครในช่วงนี้นะคะ ต่อให้เจอเพื่อนใหม่สังคมของคุณก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าคุณเจอแต่คนที่แบบคุยกับคุณไม่ค่อยรู้เรื่องอะนะคะ การสื่อสารมีปัญหานะคะ พูดไปอย่างเข้าใจไปอย่างนะคะ บางคนก็จะเหมือนแบบไปไหนมาไหนก็รถติด หรือว่ามีเรื่องของแบบอาจจะต้องแบบซ่อมแซมรถลานะคะ ซ่อมนัดซ่อมนั่นซ่อมนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เครื่องมือสื่อสารนะคะ โทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตหรืออะไรต่างๆก็ตามทีเนี่ยระยะนี้ก็มักจะมีปัญหาบ่อยๆด้วยนะคะ ต่อมาไพ่ในเรื่องของภพพันธุนะคะบ้านช่องห้องหออสังหาริมทรัพย์ครอบครัวนะคะ Six of Cups นะคะอาจารย์มองว่าช่วงนี้นะคะคุณน่าจะมีความสุขกับครอบครัวอยู่พอสมควรเนาะไม่ต้องไปไหนมาไหนหรอกนะคะมีเกณฑ์เกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้ได้ง่ายคุณอยู่บ้านนะ happy สุดละสำหรับปีใหม่นี้นะคะจะมีคนมาเยี่ยมมาหานะเพื่อนเก่านะคะหรือว่าพี่ๆน้องๆบุตรหลานบริวารที่เคยห่างหายกันไปก็จะกลับมาเยี่ยมบ้านมีปาร์ตี้มีอะไรกันนะคะเผลอๆจะได้รับของขวัญของฝากของกินอะไรที่มันแบบโอ้โหหรูหราเต็มบ้านนะคะไม่ใช่หรูหราหรอกเรียกว่าแบบดีต่อใจก็แล้วกันนะคะอาจจะต้องกลับไปจัดการเรื่องเก่าๆเกี่ยวกับอสังหานะการจัดการเกี่ยวกับเอกสารต่างใดๆนะคะเกี่ยวกับบ้านช่องคอนโดที่ดินนะคะนะหรือว่ามีเรื่องของการยกย้ายถ่ายโอนอะไรกันบางอย่างเกี่ยวกับอสังหานี่แหละนะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพปุตตะนะคะคุณได้ไพ่ The Moon นะคะ คนที่อายุน้อยกว่าระยะนี้นะคะอาจจะเป็นลูกหลานบริวารหรือว่าลูกน้องเราดูเหมือนเขาจะทำอะไรแบบลับๆล่อๆมีอะไรปิดปิดบังๆไม่ยอมบอกนะคะนะบางคนจะรู้สึกเหมือนกับว่าถ้าหากว่าเป็นลูกๆนะคะในช่วงวัยรุ่นอย่างเงี้ยนะคะเขาอาจจะไปทำอะไรบางอย่างมาแล้วก็ไม่ค่อยกล้าบอกเรากลางค่ำกลางคืนไม่ค่อยยอมนอนกลับบ้านดึกๆนะคะหรือบางทีก็อยู่ในห้องนั่นแหละแต่ว่านอนดึกมากนะคะกลางค่ำกลางคืนไม่ค่อยนอนนะคะนะแล้วช่วงนี้เขาก็จะแบบเหมือนเขาจะฟุ้งซ่านมากกว่าปกติด้วยนะคะนะแต่ถ้าหากว่าลูกหลานใครเป็นสายแบบสาย fiction ชอบเขียนนิยายชอบวาดภาพอะไรเงี้ยช่วงนี้อย่าไปรบกวนนะคะช่วงนี้เขาแบบเรียกว่าแรงบันดาลใจเขาจะบางแบบเรียกว่าบรรเจิดมากๆเลยนะคะปล่อยเขามีชีวิตอยู่ในจินตนาการของเขาไปนะคะ ต่อมานะสำหรับไพ่ในภพอรินะคะคุณได้ไพ่ Three of Pentacles นะคะดูเหมือนว่า ถ้าเป็นเรื่องของงานพิเศษจ็อบนอกอะไรต่างๆเนี่ยช่วงนี้นะคะนะจะมีอุปสรรคในการติดต่อสื่อสารในการพูดคุยหรือการเซ็นสัญญานะคะนะหรือไม่อีกทีนะคะคุณอาจจะได้จ็อบเสริมจ็อบพิเศษเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาให้ชาวบ้านนะคะนะหรืออาจจะต้องแบบเรียกว่างานง่ายมาไม่ถึงมือคุณนะต้องเป็นงานยากเท่านั้นนะถึงจะเข้ามานะคะช่วงนี้นะคะการแก้ไขปัญหาต่างๆนะจะบอกว่าเป็นทุกขลาภก็ได้นะคืออาจจะยากกว่าปกติเหนื่อยกว่าปกตินะแต่คุณจะได้เงินได้ทองนะคะจากพวกนี้แหละนะคะจากการแก้ไขปัญหาให้ชาวบ้านนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพปัตตนิเรื่องของความรักนะคะ Ten of Cups นะคะอาจารย์มองว่าชาว พิจิกที่ยังโสดอยู่นะคะดูท่าทางคุณคงจะไม่ใฝ่หาอะไรมากนักนะคะอยู่บ้านอยู่ช่องอยู่กับคนในครอบครัวคุณก็ happy ดีแล้วนะยิ่งโดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยมันมักจะมีคนที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วอะไรเงี้ยมาชอบคุณอยู่ด้วยนะคะ สำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะคะหรือว่าเป็นครอบครัวกันแล้วเป็นแฟนกันแล้วนะคะอาจารย์มองว่าช่วงนี้คุณจะมีเวลาให้กันมากขึ้นอาจจะมีการพาไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมครอบครัวนะคะเยี่ยมหาพ่อแม่ของเขาของเรานะคะมีการพูดคุยเกี่ยวเรื่องของการสร้างครอบครัวด้วยกันสร้างเรือนหอด้วยกันนะคะเห็นความชัดเจนในความรักมากขึ้นนะคะ ต่อมาสำหรับคนที่มีคนคุยอยู่นะคะ Ten of Cups นะคะ ถ้าคุณคุยอยู่กับคนที่เขามีพันธะอยู่แล้ว ก็ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยเขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณสักเท่าไหร่ ก็อาจจะต้องกลับไปบ้านไปอยู่กับลูกกับเมียกับผัวเขานะคะ คุณก็อาจจะเหงาๆไปบ้างใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวตัวเองไปนะคะนะ แต่ถ้าหากว่าคุณคุยอยู่กับคนที่โสดจริงๆ มันจะมีเกณฑ์ว่าคุณทั้งคู่อาจจะมีการคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของอนาคตนะคะ หรือว่าเขาอาจจะขอมาเยี่ยมบ้านเยี่ยมพ่อแม่คุณมาหวัดดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อมานะคะสำหรับคนที่ ขอชาวราศีพิจิกนี่แหละเพียงแต่ว่าเป็นภพมรณะนะคะ เรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ King of Pentacles นะคะชาวราศีพิจิกนะคะ ระวังสุขภาพโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของพวกแบบโรคเนื้องอกนะคะ หรือว่าคลำๆตามร่างกายเอ๊ะทำไมมันเจอแบบเป็นก้อนๆอะไรบางอย่างนะคะนะก็ลองไปหาหมอตรวจดูบ้างนะคะนะเพื่อความสบายใจนะคะ หลายคนชาวราศีพิจิกจะรู้สึกแบบเหมือนแบบมวลท้องอึดอัดท้องท้องอืดได้ง่าย หรือว่าไม่ค่อยถ่ายนะคะนะแนะนำให้ดื่มน้ำเยอะๆนะคะทานอาหารที่มันย่อยง่ายหน่อยนะคะแล้วก็ลุกขึ้นมาเดินบ่อยๆนะคะบริหารหน้าท้องบ้างอะไรบ้างนะคะช่วงนี้คุณไม่เหมือนแบบเหมือนเอาแต่จุ้มปุ๊กอยู่กับที่นั่งอยู่กับที่เดิมไม่ค่อยได้ไปไหนเนาะมันก็เลยแบบลำไส้ไม่ค่อยขยับตัวสักเท่าไหร่นะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของภพสุภานะคะผู้ใหญ่เจ้านายอันนี้ต้องบอกเลยว่าคุณมีโอกาสมีโชคลาภจากคนที่คุณนับถือนะคะอาจจะเป็นผู้ใหญ่เป็นเจ้านายเป็นคนที่เราแบบเคยกราบไหว้เคยบูชาเคยนับถือกันมาก่อนนะคะนะคุณจะได้โชคลาภได้หรืออาจจะเป็นลักษณะของงานหรือความก้าวหน้าได้ตำแหน่งมาแบบฟลุกๆนะคะนะค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะนะ ต่อมานะคะไพ่ในเรื่องของการงานนะคะ Nine of Cups นะคะการงานนะดูเหมือนว่าถ้าเป็นคนที่ทำงานประจำจะมีตัวเลือกต่างๆเข้ามาอาจจะมีบริษัทอื่นๆนะคะนะมาซื้อตัว มาจีบคุณมาอยากให้คุณไปทำงานด้วยนะคะและไม่น่าจะใช่ที่เดียวอาจจะมีหลายที่ในเวลาเดียวกันนะคะผลประโยชน์ดีอะไรดีแต่คุณกำลังมองว่า ที่เก่ามันก็ยังดีอยู่นะจะไปเหรอจะทำไมเหรออะไรอย่างเงี้ยต้องช่วงนี้คุณเหมือนแบบเนื้อหอมอะนะคะใครมาชวนคุณก็ค่อนข้างเล่นตัวนะคะ ต่อมานะคะไพ่ในเรื่องของโชคลาภนะคะ Eight of Wands นะคะอย่างที่บอกไปคุณมีโอกาสมีโชคลาภจากผู้ใหญ่นะคะนะก็อาจจะเล่นตัวเลขประเภทที่แบบเป็นอายุของผู้ใหญ่ในบ้านนะคะอายุเจ้านายอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะนะแล้วก็ อีกชุดตัวเลขที่น่าสนใจก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของยานพาหนะนะคะถ้าคุณขับรถเองอะไรเองก็เนี่ยตามตัวเลขที่เป็นทะเบียนรถเรานะคะนะหรือว่าถ้ามีเรื่องของการเดินทางนะคะนะไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศก็ดูหาตัวเลขนะคะนะตามยานพาหนะที่เราโดยสารไปนะคะนะหรือว่ากระทั่งแบบถ้าไปต่างประเทศนั่งเครื่องบินอะไรเงี้ยก็ดูหมายเลขใน boarding pass เลขที่นั่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีโอกาสที่จะถูกด้วยเหมือนกันนะ ต่อมานะคะไพ่ในภพสุดท้ายนะคะภพวินาศ Ten of Swords นะชาวราศีพิจิกนะคะสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็อาจจะเป็นต้องเป็นเรื่องของอุบัติเหตุแล้วแหละนะคะนะอันนี้จะมาแบบฉับพลันไม่ทันตั้งตัวนะคะบางทีนั่งอยู่มีอะไรหล่นใส่หัวหล่นใส่หลังนะคะเลือดแบบเรียกว่าเลือดตกยางออกได้ง่ายนะคะหรืออยู่ดีๆนั่งอยู่เฉยๆไม่ได้แบบอะไรเลยนะคะดันเอี้ยวตัวผิดท่าหันคอผิดท่าเอาเจ็บนะคะนะแล้วเจ็บหนักด้วยนะอันนี้ต้องระวังไว้นะคะ โอเคจบไปแล้วนะคะสำหรับดวงในช่วงเดือนธันวาคมนี้ของชาวราศีพิจิกนะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวหรือว่าเช็คดวงปีใหม่นะคะแอดไลน์ ID นี้มาได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย